เช็คธนาคารใบละ10 ล้าน ถูกเลื่อนมาตรงหน้าอย่างเย็นชา คุณหญิงมาลี 5 ปีแล้วนะพิมพ์ ที่เธอทำหน้าที่ไม่สำเร็จ ฉันต้องการหลานสืบสกุล ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาประดับบ้าน เช็คนี้คงพอให้เธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ พิมพ์มองตัวเลขในเช็คด้วยสายตาที่พร่ามัวและเจ็บปวด พิมพ์ คุณแม่คะ เงินพวกนี้ซื้อความรู้สึกที่พิมพ์เสียไปไม่ได้หรอกค่ะ พิมพ์พยายามที่สุดแล้วเพื่อครอบครัวนี้ แต่คุณแม่ไม่เคยเห็นค่าของพิมพ์เลย บรรยากาศในห้องอาหารเงียบสงัดจนน่าอึดอัด คุณหญิงมาลี ความพยายามที่ไม่มีผลลัพธ์ คือความล้มเหลว ตระกูลเราต้องการทายาท ถ้าเธอมีให้ไม่ได้ ก็อย่ามาเรียกร้องความเห็นใจ ไสหัวออกไปซะ พิมพ์ตัดสินใจหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกมาจากกระเป๋า พิมพ์เก็บความลับนี้มาตลอดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของลูกชายคุณแม่ แต่วันนี้พิมพ์ทนแบกรับคำด่าว่าเป็นหิงหมันไม่ไหวอีกแล้วค่ะ อ่านนี่สิคะ มือที่ประดับเพชรของมาลีสั่นเทาขณะอ่านผลตรวจแพทย์ คุณหยุงมาลี นี่มันผลตรวจของตั้ม เป็นไปไม่ได้ ลูกชายฉันเป็นหมันงั้นเหรอ นี่เธอโกหกฉันใช่ไหม บอกมาสิว่าเอกสารปลอม พิมพ์วางแหวนแต่งงานทิ้งไว้บนโต๊ะหินอ่อนข้างเช็คใบนั้น พิมพ์ขอคืนอิสระให้ตัวเองค่ะ ลาก่อนค่ะคุณแม่ ขอให้มีความสุขกับสมบัติกองโต และความจริงที่แสนเจ็บปวดนี้นะคะ